รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับวันนี้รายการของเราก็จะพยายามใช้เวลาให้มากที่สุดในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคุณด้วยนะครับสักครู่กลับมาติดตามช่วงต่างๆของรายการครับ และในช่วงนี้ครับหลายๆคนพร้อมที่จะเดินทางไปกับผมหรือยังครับเราจะไปท่องเที่ยวกันนะครับแต่การท่องเที่ยวของเรานั้นเป็นเรื่องราวของทัวร์ทำนำเที่ยวเที่ยวไปพร้อมๆกับการทำบุญครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่วัดบางแพรก ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี วัดบางแพรกแห่งนี้กำลังจะมีงานบุญใหญ่ งานปิดทองฝังลูกนิมิต เก้า วัน เก้า คืน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้อนรับวันตรุษจีน วันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งรายละเอียดของงานมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เราไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดบางแพรกกันเลยครับ
ขอเจริญพรท่านผู้รับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน วัดบางแพรกของเรานั้น กำหนดให้มีงานปิดทองฝังลูกนิมิต ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซึ่งถืออยู่ในช่วงเทศกาล วันตรุษจีน ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมกันทำบุญ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ แล้วก็อยู่ใกล้กับเทศกาลปีใหม่ซึ่งผ่านมายังไม่นาน ถือว่าท่านทั้งหลายได้มาร่วมทำบุญในวันตรุษจีนด้วย มาทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยในเทศกาลปีใหม่ด้วย แล้วก็ท่านทั้งหลาย สำหรับปีนี้ ใครที่ หมอดูทักว่าเกิดเป็นปีชงก็ขอเจริญพรท่านมาร่วมกันทำบุญ การทำบุญใหญ่ถือว่าเป็นการแก้ปีชงได้ดีโดยเฉพาะบุญปิดทองฝังลูกนิมิต เป็นมหากุศล ชงไหนก็สู้บุญใหญ่นี่ไม่ได้ และท่านมาแล้วสิ่งที่ท่านว่าไม่ดี มันก็จะดีขึ้นชีวิตที่มันมืดมันก็จะสว่าง ดังนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรท่านทั้งหลาย มาร่วมกันทำบุญสะเดาะเคราะห์ในปีชง โดยเฉพาะวัดบางแพรกนั้น ได้สร้างองค์ราหูขึ้น สององค์ด้วยกัน เป็น สุริยันกับจันทรา เพื่อที่ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาลอด ใต้ฐานพระประธาน หรือว่าลอดอุโบสถ ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัว แต่ว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นอกเหนือจากการที่ญาติโยมจะได้มาลอดองค์ราหูนั้น คือญาติโยมจะได้มาร่วมกัน สร้างบุญสร้างมหากุศลปิดทอง ฝังลูกนิมิต ดังที่อาตมาภาพบอกว่างานปิดทองนั้นเป็นงานที่หาได้ยาก เพราะว่าการสร้างอุโบสถกว่าจะสำเร็จได้หนึ่งหลังนั้น ใช้เวลานาน ต้องใช้ทุนทรัพย์ นี่ถือเป็นโอกาสดีแล้วสำหรับท่านสาธุชนทั้งหลาย ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึง แล้วก็ถือเป็นโอกาสทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยในปีใหม่ สำหรับเทศกาลปีใหม่นี้อาตมาภาพขอฝาก คติธรรมนำชีวิตให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย หนึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ตั้งใจ จะประพฤติปฏิบัติอะไรแล้วขอให้ทำให้ได้ดังที่ใจคิด และขอฝากท่านอีกอย่างหนึ่งว่า ธรรมใดๆในโลกนี้ก็สู้ธรรมแห่งความกตัญญูไม่ได้ ฝากให้ท่านสาธุชนทั้งหลายนั้นมีความกตัญญูรู้คุณ หนึ่งเราท่านทั้งหลายอยู่ร่วมกันหลักใหญ่ๆ เราต้องรู้คุณชาติ รู้คุณพระศาสนา รู้คุณบิดามารดารู้คุณสถานที่อยู่อาศัย เมื่อญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความกตัญญูเป็นที่ตั้งแล้ว สิ่งใดๆในโลกนี้ที่ว่าเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งอวมงคล จะไม่สามารถมากระทบ มาทำร้ายมาทำลาย ให้ญาติโยมประสบกับความทุกข์วิบัติได้ ดังนั้นจึงขอฝากท่านทั้งหลาย ว่าให้ยึดมั่นในความกตัญญูเข้าไว้เพราะความกตัญญูนี้ จะช่วยให้ท่านมีชีวิต ที่เจริญรุ่งเรืองงอกงาม ในหน้าที่การงานสืบไป ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่รับชมรับฟังรายการนี้จงเป็นผู้มีความสุขทุกสถานในการทุกเมื่อ คิดสิ่งหนึ่งประการใดไม่เหลือวิสัยแห่งธรรม ขอจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จดังมโนรสจิตจำนง สมประสงค์ดังที่ท่านปรารถนาจงทุกท่านทุกประการขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม